ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງມາເຮັດເຂົ້າປາດໃບເຕີຍ ສຳລັບສູດແລະວິທີເຮັດ ເຮົາມາຕາມມາຊົມກັນເບິ່ງເລີຍ ຂັ້ນຕອນທີໜຶ່ງ ເຮົາກໍຊິມາເຮັດນ້ຳປູນໃສກ່ອນເນາະ ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນປູນເນາະ ປູນແດງ ເອົາປູນແດງປູນຂາວກໍໄດ້ເນາະ ປູນຂຽວໝາກນະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ໜຶ່ງບ່ວງແກງ ຄັນຢູ່ເມືອງອ່າຝຣັ່ງກໍຫາຊື້ຕາມຮ້ານເອເຊຍເນາະ ເດ້ຕົວນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳລົງໄປລິດເຄິ່ງ ລະລາຍປູນກ່ອນເນາະ ປະມານນີ້ ແລ້ວບັດນີ້ກໍປະໄວ້ໃຫ້ອັນປູນມັນນອນພື້ນເນາະ ແລ້ວเราสิตักเอาแต่น้ำใส่มัน ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเตรียมใบเตยเนาะ ใบเตยเนี่ยข้อยใส่สิบห้าใบเด้อ ล้างให้สะอาดแล้วก็ซอยเฮ็ดเป็นเส้นน้อยๆแบบนี้ อันนี้ก็สิแม่นน้ำปูนใสที่เราเฮ็ดไว้เมื่อกี้นี่เนาะ ข้อยปะไว้ประมาณสองชั่วโมง เห็นบ่ปูนแดงมันก็สินอนพื้น เราก็สิตักเอาแต่น้ำใส่มันเนาะ ตักเอาลิตรนึง เห็นบ่ ตักเอาลิตรนึง แต่บัดนี้เราก็สิเตรียมเอาน้ำปูนใสไปปั้นใส่กับอันใบเตยเนาะ ใส่น้ำปูนใสลงไปสองจองพี่น้อง พอให้มันปั่นได้นะ ส่วนที่เหลือเราก็เอาไปใส่ตอนเรากวนแป้งเนาะ ในเมื่อเราปั่นมุ่นละเอียดดีแล้วบัดนี้ก็เอาไปหยาดเอาแต่น้ำมันเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาผสมแป้งเลยเนาะ อันนี้ก็สิแม่นแป้งข้าวเจ้าเด้อ แป้งข้าวเจ้านี่ใส่สองร้อยสี่สิบกรัม แล้วก็สิมีแป้งมันหรือว่าแป้งสิงคโปร์เนาะ ใส่อันร้อยสามกรัม คนให้แป้งมันเข้ากัน น้ำตาลทรายขาวนี่ใส่ร้อยสามกรัม มักหวานก็เพิ่มเอาเนาะ บ่มักก็ลดเอา อันนี้ก็สิแม่นน้ำตาลปี๊บเนาะ ใส่อันร้อยกรัม ผสมกันมันจึงหอมแซ่บพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งบ่วงกาแฟ ถ้าว่าบ่ใส่เกลือมันรสชาติมันจะมันหวานแหลมนะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปมันก็สิมีรสชาติหวานแซ่บ คนไปแบบนี้ ใส่น้ำปูนใสที่เราอันกรองไว้เมื่อกี้ลงไป ตัวที่เหลือจากที่เราปั้นอันใบเตยเนาะ แบบนี้ก็ใส่อันน้ำใบเตยลงไป อันนี้ก็สิแม่นกะทิเนาะ ใส่กะทิป่องใส่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือว่ากระป๋องหนึ่งเนาะ บัดนี้ก็คนให้แป้งมันละลาย ตอนนี้เรายังบ่เปิดไฟเด้อ ในเมื่อเราคนแป้งมันละลายดีแล้วบัดนี้เราก็สิเปิดไฟเนาะ อันขั้นตอนทำอิฐเราก็สิกวนด้วยไฟกลางเนาะ จนแป้งมันเริ่มแข็งเราจึงผ่อนไฟด้วยไฟอ่อน เด้ในเมื่อเฮาอันกวนแป้งประมาณนะสิบนาทีพี่น้องเห็นบ่แป้งมันเริ่มแข็งเป็นก้อนแบบนี้แหละเฮาต้องคนไวๆตอนนี้เห็นสำคัญเด้อพี่น้องต้องคนให้ได้กวนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ลดไฟลงเนาะให้เป็นไฟอ่อนเนาะกวนไปจนแป้งมันเนียนแป้งมันสุกพุ่นละ เด้พี่น้องขั้นตอนนี้ค่อยเปลี่ยนจองเอาจองใหม่แบบนี้เวลาคนมันจึงสบายเด้แป้งมันก็สิเริ่มเนียนแล้วคนกวนไปจนแป้งมันเนียนแป้งมันใสสุกพุ่นละพี่น้องขั้นตอนนี้ถ้าว่าเฮาคนบ่ทันกวนบ่ทันนะแป้งมันจับเป็นก้อนนะเฮาก็สามารถเติมน้ำปูนใสได้เนาะใส่น้ำปูนใสลงไปแล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนแป้งมันสุกอันนี้ค่อยกวนไปประมาณสี่สิบห้านาทีเห็นบ่พี่น้องสีใบเตยมันก็เริ่มเข้มขึ้นแล้วแป้งมันก็ใสแล้วถือว่าได้สุกแล้วบัดนี้เราก็สิเอาออกเลยเนาะปิดไฟเลยเห็นบ่แป้งมันก็สิเนียนแบบนี้บัดนี้เราสิถอกใส่อันถุงแบบนี้เนาะพี่น้องถ้าว่าเราบ่มีอันถุงแบบนี้หรือว่าบ่อยากเฮ็ดแบบนี้เราก็ใส่ถาดธรรมดาก็ได้หรือว่าใส่ถ้วยก็ได้แล้วแต่เราหาได้ใส่แบบที่เรามีเนาะร้อนเด้อพี่น้องเด้สิได้แบบนี้ตอนเราใส่แป้งลงไปนะเราต้องพับแบบนี้พี่น้องยัดใส่มันจึงบ่ล่นออกนะในเมื่อเราปะให้อันแป้งเรามันเย็นลงเราก็สิมาขูดอันมะพร้าวเนาะเดี๋ยวพี่น้องขูดใส่ครึ่งหนึ่งประมาณนี้แล้วบัดนี้ก็สิใส่เกลือลงไปเนาะน้อยเดียวเด้อใส่พอมันได้รสชาติเค็มน้อยนึงบัดนี้เราก็สิเอาเข้าในอันไมโครเวฟเนาะหรือว่าสิเอาไปนึ่งก็ได้เราต้องนึ่งให้มันสุกให้มันเวฟให้มันสุกนะมะพร้าวเรามันจึงบ่บูดง่ายข้อยสิเอาเข้าในไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาทีในเมื่อเราปะให้แป้งมันเย็นน้อยนึงแล้วบัดนี้เราก็สิมาบีบเนาะบัดนี้เราก็สิโรยอันมะพร้าวที่เราอันนึ่งไว้เมื่อกี้เนาะหรือว่าใส่ไมโครเวฟไว้เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งอืมงามเป็นตาแซ่บหลายแต่บัดนี้เราก็สิปะไว้ให้มันเย็นตัวอีกเนาะหรือว่าเอาเข้าไว้ในตู้เย็นให้มันนั้นแข็งน้อยนึงให้มันเย็นนะมันจึงบ่เละเดี๋ยวจังน้อยจึงกลับมาเบิ่งกันอีกเนาะอันนี้เราพักแป้งให้มันเย็นพี่น้องเห็นบ่แป้งมันก็สิบ่ติดมือมันจะนุ่มนะพี่น้องเห็นบ่มันก็สิบ่ติดถาดแบบนี้เนี่ยมันก็สิเอาออกง่ายแป้งบ่ติดมือ ถ้าว่าเราอยากใส่มะพร้าวเพิ่มเราก็โรยใส่อีกเนาะ พี่น้องแซ่บแป้งนุ่มๆหวานกำลังพอดีพี่น้องบ่หวานหลายสำหรับคนที่มักกินหวานก็สิบ่หวานเนาะแต่ว่าสำหรับคนจะบ่มักหวานหลายพอดีกินลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องขนมข้าวปาดใบเตยสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อ ซึมไอเลอบ๊ายบาย